สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดูทุ่งนานะคะ พี่น้องทุ่งนาอันที่เรามาตัดข้าวกันนะคะ ตัดใบข้าวกัน ตอนตอนนี้ ผ่านมาได้สองวันนะคะ นี่ใบข้าวก็จะขึ้นขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดไว้สองวันข้าวก็จะขึ้นขนาดนี้ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เราจะมาดูอันที่ยังไม่ตัดนะคะ เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ตัดก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือฝั่งที่ยังไม่ตัดค่ะ ฝั่งยังไม่ตัดนะคะ แล้วเรามาดูฝั่งที่ตัดค่ะ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะพาไปดู ที่ตัดแล้วได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ ตัดแล้วได้หนึ่งอาทิตย์ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดได้หนึ่งอาทิตย์ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ตัดได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ ตัดได้หนึ่งอาทิตย์ นี่คือข้าวตัดได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ ฝั่งนี้เราจะมาดูอันนี้ตัดได้ สามวันสี่วันนี้นะคะ ตัดได้สี่วันนี้ ฝั่งนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้าวข้าวเกิดเร็วค่ะเขาแตกใบเร็วแตกยอดเร็วนะคะ นี่ค่ะ การตัดใบข้าวก็คือพอข้าวเกิดใหม่แล้วใบมันจะไม่หนา มันก็จะทนโรคนะคะ แล้วก็เวลา ได้ผลผลิตรวงก็จะเยอะนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาตัดอีกนะคะ อีกแปลงหนึ่ง นี่ค่ะ อันที่ตัดแล้วได้หนึ่งอาทิตย์ งามมากเลยนะคะ เพิ่งตัด ตัดไปได้วันสองวัน เขากำลังรัดงาม กำลังขึ้นนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็กำลังจะตัดนะคะ นี่ก็กำลังจะตัด ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนในกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ